สำหรับนักธุรกิจที่ต้องการถอนเงินออกจาก e-Wallet รอบการโอนจะสรุปยอดรอบการแจ้งถอนทุก สิบห้า วัน โดยมีหลักการดังนี้ รอบการแจ้งถอนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ทางบริษัทจะโอนให้ในวันที่ สามสิบ ของเดือน รอบการแจ้งถอนระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ทางบริษัทจะโอนให้ในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป สำหรับวิธีการถอนเงินจาก e-Wallet มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ นักธุรกิจกดที่เมนูสี่เหลี่ยมด้านล่างซ้ายมือ แล้วเลือกเมนูถอน e-Wallet แล้วกดปุ่มเพิ่มแจ้งถอน กรอกจำนวน เอ ซี ที่จะแจ้งถอน บัญชีธนาคาร ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี ต้องตรงกับข้อมูลผู้ทำธุรกิจในระบบเท่านั้น ตรวจสอบความถูกต้องและกดบันทึกข้อมูลเพื่อรอการอนุมัติ ในการทำรายการแต่ละครั้งจะมีค่าธรรมเนียมตามเรทที่บริษัทและธนาคารกำหนด